แม่น้องซันจะพามาดูขั้นตอนการขึ้นโครงเหล็กนะคะสำหรับทำเป็นห้องน้ำค่ะ ก่อนที่เราจะตั้งเสานะคะ เราก็จะเตรียมพื้นที่นะคะ วางท่อน้ำทิ้งท่อน้ำดีให้เรียบร้อยก่อนค่ะ จากนั้นก็จะเข้าแบบ แล้วก็ทำการเทพื้นค่ะ ตรงกลางของช่วงห้องน้ำนะคะ ก็จะกั้นแบบนะคะ เพื่อที่จะ ยกระดับตัวพื้นปูนนะคะ แบ่งเป็นโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกค่ะ ส่วนเหล็กที่เราจะนำมาตัดเป็นเสานะคะ จะเป็นเหล็กกล่องขนาด สี่คูณสี่ นิ้วนะคะ ความหนา สองจุดห้า มิลค่ะ เราจะวางเพจนะคะ แล้วก็ฝังพุกให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนการตั้งเสาของแม่น้องซันนะคะ ก็จะตั้งชิดขอบของเพจนะคะ ด้านในค่ะ เพื่อที่จะ ตั้งโครงคร่าวแล้วก็จะกั้นผนังนะคะ ให้ชิดกับขอบปูนที่เราเทไปก่อนหน้านั้นนะคะ หลังจากที่ตั้งเสาเสร็จครบทั้งสี่เสาแล้วนะคะ ปูนของเราเริ่มจะได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะเข้าไปใช้เกลี้ยงขัดมันนะคะ ขัดปั่น ให้เรียบค่ะ ในส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนทำช่องสำหรับติดตั้งวงกบประตูนะคะ เราก็จะประกอบวงกบประตูดูก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะนำวงกบนะคะไปเทียบนะคะ เพื่อที่จะหาตำแหน่งในการตั้งเหล็กเพื่อที่จะยึดกับวงกบประตูค่ะ ด้านหลังของวงกบสูงเท่าไรนะคะ เราก็จะเชื่อมเหล็กกล่องขนาด สามคูณหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ ด้านบนค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ เราก็จะใช้เหล็กกล่องวัดขนาดความสูงนะคะ จากนั้นเราก็ จะตัดเหล็กนะคะ เพื่อที่จะนำไปตั้งค่ะ สำหรับการ ติดตั้งวงกบประตูค่ะ ในส่วนของการตัดเหล็กนะคะ เราก็จะเปลี่ยนแบบเดิมนะคะ ที่ใช้ แบบใบละ ยี่สิบสามสิบ แบบนี้นะคะ เพราะว่าอันตรายนะคะ เวลาที่ตัดหัวเสาเหล็กแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกัน ไม่ให้แผ่นแตกค่ะ เราก็อย่างน้อยนะคะ ก็จะเปลี่ยนใบแบบที่เป็นเหล็กนะคะ เพื่อป้องกันใบแตกหรือว่าใบหักค่ะ หลังจากตัดหัวเสาได้แล้วนะคะ เราก็จะ วางจันทันนะคะ แล้วก็จะวางแปะเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ ส่วนระดับของเสานะคะ เสาคู่หลังคู่นี้นะคะ ก็จะสูง สองเมตรสี่สิบเซนติเมตรค่ะ ส่วนเสาคู่หน้านะคะ ก็จะสูง สองเมตรเก้าสิบเซนติเมตรค่ะ ระยะการวางแปนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเสมอกับปลายจันทันค่ะ ส่วนแปนะคะด้านข้างก็จะยื่นออกมาข้างละ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ช่างก็จะ ใช้ฉากนะคะวัดความยาวของ ขอบแปนะคะ เพื่อที่จะได้ตำแหน่งข้างละ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ เหล็กที่ใช้ทำจันทันรัดคอหรือว่าทำแปนะคะ ก็จะเป็นเหล็กกล่องกาวไนท์ความหนา หนึ่งจุดแปด มิลทั้งหมดนะคะ การวางแปของทีมงานแม่น้องซันนะคะ แปตัวแรกก็จะวางขอบนอกค่ะ ส่วนแปที่สองนะคะ ก็จะวางเสมอกับหัวเสานะคะ ส่วนแปที่สามนะคะ ก็จะวางถัดมาเฉลี่ยอยู่ช่องละหนึ่งเมตรนะคะ หัวเสานะคะ เราก็จะวางเพจปิดไว้ค่ะ ส่วน ตัวขอบของเหล็กแปนะคะ เราก็ไม่ได้ปิดรูค่ะ เราจะใช้เหล็กกล่องขนาด สอง นิ้วคูณ หนึ่ง นิ้วนะคะ ปิดรู ของแปแทนนะคะ ที่แม่น้องซันยืนอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นหลังคาของตัวตู้คอนเทนเนอร์นะคะ มาดูการทำงานกันต่อค่ะ เหล็กขนาด สองคูณหนึ่ง นิ้วนะคะ เราก็จะวางขอบนอกนะคะ เพื่อที่จะ ปิดช่องด้านข้างของเหล็กแปแบบนี้ค่ะ ชายคาจะยื่นออกมาข้างละ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ การทำงานของแม่น้องซันก็มีผิดพลาดเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนาดแปนะคะ ที่ความยาวในการ ตัดนะคะไม่ถึงค่ะ ก็จะขาดไปประมาณ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ เราจะใช้วิธีการ ตัดนะคะ ตัดให้ตรงกับจันทันค่ะ เพื่อที่จะต่อเหล็กตัวใหม่นะคะ ให้ชนกับขอบเหล็กด้านนอกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ฉากนะคะวัดแล้วก็จะขีดเส้นนะคะ ส่วนการตัดเหล็กนะคะ เราก็จะใช้ ใบลูกหมูนะคะ หรือว่า ใบ ตัดนะคะ หินเจียบางค่ะ ในการตัด เมื่อตัดได้ขนาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำเหล็กมาต่อกันบนหลังจันทันแบบนี้นะคะ เราก็จะมองไม่เห็น รอยต่อของตัวแปเหล็กแล้วค่ะ จากนั้นนะคะช่างก็จะเชื่อมให้เรียบร้อยค่ะ ตัวเหล็กความหนาระดับ หนึ่งจุดแปด มิลนะคะ ก็จะถือว่าค่อนข้างหนาเลยทีเดียวค่ะ การเชื่อมเหล็กนะคะ ก็จะเชื่อมง่ายค่ะ ส่วนปลายเหล็กฝั่งนี้นะคะ ก็เชื่อมยึดติดกันไปเลยนะคะ แผลเชื่อมก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้างานการทำห้องน้ำของทีมงานแม่น้องซันค่ะ ด้านล่างก็เทพื้นขัดมันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ส่วน ด้านบนนะคะ ก็จะมีการตั้งเสาขึ้นโครงนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเหลือการ ตั้งช่องแสงนะคะ อีกเล็กน้อยค่ะ สำหรับ หน้างานนี้นะคะ ก็ใช้งบประมาณในการซื้อเหล็กไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ